ครับก็ เย็นๆมาหาล้อตีปลาช่อนนะครับตามข้างคลองเนี่ย ช่วงเย็นๆนี่น่าโดนครับอากาศแบบนี้ ติดกิ่งไม้ ติดกิ่งไม้ โดนเลยครับ โดนจนได้โอ้โห แรงดีซะด้วยครับ เต็มคำ กัดเต็มคำครับตื้อไปตื้อมาโดน ใส่รุ่นๆนะครับกำลังห้าว ตีเลาะๆนะครับตามชายคลองช่วงเย็นๆนะครับ โดนจนได้ฮะ เต็มคำเลยใส่ห้าวๆครับปลาช่อน นี่ครับ เต็มคำครับกบยางแก้คันนะครับใส่ใบสเปนครับตัวนี้ เต็มคำเลย ก็นะครับใช้คู่กันนี้เลยครับ คันโกลเด้นใจแอนนะครับเวท87นะครับ กับลอกทศกัณฐ์ครับบายเด็กตกปลาครับผม ชุดนี้คุ้มๆครับใช้ทนเลย ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คันครับผม สุดยอดมากครับ